สวัสดีครับ วันนี้จะมาหุ้มเบาะนาวาร่านะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป หุ้มคู่หน้าก่อนนะครับ คันนี้จะใส่ครบชุดเลยทั้งคู่หน้าทั้งเบาะแคป ยางปูพื้น แล้วก็หุ้มแผงประตูด้วยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ คู่หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดำแรปส้มครับ นาวาร่านะครับคันนี้ เขารูปเนียนสวยครับผม ข้างหลังนะครับข้างหลัง หนังหนานะครับ นี่ หนา1มิลแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็ผ้าลามิเนต รวมเป็นประมาณ5มิล คู่หน้าเพียงแค่ 2,800 บาทนะครับ หุ้มแบบสวมทับเบาะเดิม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งไปหุ้มได้ครับ หุ้มง่ายราคาไม่แพงหนังดีครับเหนียวทน ใช้งานได้นาน ขอบคุณครับ